ครับขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทั้ง 40,000 นะครับ 2,000 ท่านนะครับ ในเช้าวันหยุดที่เป็นมงคลอย่างนี้ ผมได้อัญเชิญเหรียญสำคัญประจำท้องถิ่นจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเป็นบ้านเกิดของผมเองที่อำเภอเชียงยืนนะครับ นี่คือเหรียญพระครูสถิตวุฒิกรนะครับ อดีตเจ้าคณะอำเภอเชียงยืน เจ้าวาดวัดปัจจิมเชียงยืนนะครับ จังหวัดมหาสารคามปี 21 ซึ่งเป็นเหรียญที่หายากที่สุดนะครับ อีกเหรียญหนึ่งของ นะครับ องค์บุรพาจารย์รูปนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่นิยมมากๆในพื้นที่และก็ต่าง
พ่อปุ๋ย ไปเอาเหรียญมาจากไหนอะ
ทั่วประเทศนะครับ ซึ่งด้านหน้านะครับประทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่อพระครูสถิตวุฒิกรนะครับครึ่งองค์และท่านมีรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมนะครับ แล้วตรงขอบของเหรียญมีลายกนกอยู่นะครับภายในขอบถัดจากขอบด้านนอกมาถือว่าเป็นเหรียญที่หารูปทรงเหรียญนี้ยากนะครับ ซึ่งปี 21 FC ก็ลองคิดดูนะครับผมพลิกกลับไปให้ชมด้านหลัง ยิ่งเข้มขลังเพราะประทับอักขระยันอยู่นะครับและจารึกข้อความวัดปัจจิมเชียงยืน 2521 นะครับผมคงไม่ต้องอธิบาย FC ว่า สุดยอดขนาดไหนนะครับเพราะว่าพระองค์นี้ลำดับนี้คือพระประจำภูมิลำเนาเกิดของผมที่อำเภอเชียงยืนมหาสารคามนะครับ ท่านเป็น องค์เกจิที่ผู้คนนับถือนะครับทั้งในพื้นที่และก็ทั่วไปนะครับ และเหรียญของท่านมีหลายบล็อกหลายพิมพ์นะครับช่องเรามีประมาณ2รายการก็คือ ที่เป็นอัลปาก้านะครับแล้วก็ปี 21 เหรียญนี้นะครับถือว่าสุดยอดและเข้มขลังมากๆนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะนำเหรียญองค์ เกจินะครับซึ่งเป็นอดีตเจ้าคณะอำเภอเชียงยืนรูปอื่นนะครับเช่นพระครูประสาทสาธุกิจนะครับมารีวิวให้กับ FC ได้รับชมนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ในเช้าวันหยุดนี้ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับ เพื่อ การมาใช้เวลาช่วงวันหยุดให้เกิดประโยชน์นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ยูทูบเบอร์ พ่อเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับมีฝนตก พอดีพายูทูบเบอร์ตัวน้อยนะครับ มาดู <laughs> หอมาชมดาวที่หอดูดาวอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ พอเสร็จภารกิจจากอำเภออุบลรัตน์แล้วผมก็จะเดินทางกลับที่มหาสารคามนะครับ แล้วก็ระหว่างทางก็จะมีการแวะนะครับถ่ายทำไลฟ์สดในเกี่ยวกับวัดที่สำคัญในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นด้วยนะครับฝาก FC ได้ช่วยติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ในวันหยุดขอให้ทุกท่านได้รับสิ่งดีๆ จากการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้ แล้วก็ฝากช่วยแชร์ช่องของเราและ Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดการขยายงานพระเครื่องและขยายศรัทธา ไปยัง FC ท่านอื่นๆ อย่างกว้างขวางต่อไปนะครับ ทั้งในประเทศไทยและทั่วโลกนะครับเดี๋ยวนี้สวยมากจริงๆ ผมคงไม่ต้องอธิบายว่าสวยขนาดไหนเดี๋ยวผมขออนุญาตขยายให้ชมบารมีขององค์เกจิรูปนี้ ซึ่งแม้ว่าท่านจะจากไปแล้วแต่นะครับ ความศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังของเหรียญและความนิยมของเหรียญเท่ายิ่งทวีมากขึ้นนะครับแม้ว่าท่านจะเป็นพระในพื้นที่เชียงยืนเท่านั้น แต่ก็ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางนะครับ
กดติดตามด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ